บรรยากาศดีบ่จ้า ตอนนี้เดินกลับแล้วจ้า เก็บใบกระเทียมป่าได้หลายแล้ว ได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง เมื่อยแล้วค่ะ ปวดขา ค่อยมาใหม่อาทิตย์ลุนคือสิยาวคักแล้วล่ะ อากาศดีดีจ้าเพื่อนจ้า ฟ้าวย่างแหน่นี่ปวดขาแรง เดี๋ยวสิไปถ่ายแม่น้ำลายให้เบิ่งจ้า อัปเดตกันไปจ้า ตอนนี้เยอรมัน 5 โมง 17 นาทีจ้า 5 โมง 17 นาทีแล้วจ้า โอ้ย อยากได้ฟองสบู่ คือบ่มีฟองสบู่เนี่ย หนังหน้าฉันบ่งามแหม อ๋อ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านจ้า มาเบิ่งหนังหน้าแหน่จ้า บ่งามดอก ขี้ร้ายแรงจ้า เพิ่นเข้ามาแป๊บเดียวหนึ่ง อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ อากาศดีแรงคักอีหลีจ้า เพื่อนๆ เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งแบบนี้ก็ได้ ทางหลังเนาะ จั่งสิรู้ว่า หน้าตาฉันบ่สวยจ้า หน้าตาขี้ร้ายค่ะ ก็เลย อ๋อ ขอบคุณหนึ่งท่านค่ะ บ่เป็นหยังจ้า เข้ามาส่องเบิ่งกันก็ได้จ้า พลังเงียบ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า Hallo Guten Tag. Hallo. Hello everybody. โอ้ Everyone. I cannot so good English speak <laughs> เว้าไปทั่วจ้า เพื่อนๆ เว้าบ่เป็นจ้า เว้าได้แต่ภาษาเยอรมันจ้า หนูลืมภาษาอังกฤษแล้วจ้า แต่ว่าพอฟังได้อยู่จ้า อากาศดีแรงจ้ะ เดี๋ยวสิย่างไปแม่น้ำไรน์ กำลังฟ้าวๆย่างอยู่จ้ะ ฟ้าวย่างไปแม่น้ำไรน์ สิได้ชมบรรยากาศก่อนสิกลับบ้านจ้ะ ถ่ายทอดสดมื้อนี้หลายเทื่อแล้วจ้ะ เพราะว่าเพื่อนๆจั่งสิเข้ามาชมได้ เราถ่ายน้อยน้อยเพิ่นบ่อยากมาชม เออ ถ่ายหลายหลายบ่อยากเข้ามา เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาคือกันจ้ะ จัก15 20กำลังพอดีจ้ะ เก็บชั่วโมงไปจ้ะ ให้คุณยูเพิ่นดันจ้ะ แต่ว่าก็ขอบคุณเพิ่นคือกันจ้า ขอบคุณคุณยูคือกันจ้า ผู้ใหญ่เบื้องหลังที่ช่วยดูแลจ้า ตอนนี้4นาที ไลฟ์อันนี้บ่ยาวปานใด เดี๋ยวสิได้ 4นาที น้อยโพดเนาะ เด้อ ต้องไปฮอดพู้นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดน้อนี่เดี๋ยว โอ้ อ้อ สวัสดีจ้าพี่ละออ อ้อ หนูบ่ได้ลืมพี่ละออเด้อจ้า ช่วงนี้หนูไปเยี่ยมเพื่อน เขาเจ้ามา เบิ่ง ที่หนูลง คลิป ที่ว่า ยาวยาวค่ะ ตอนหนูกินปลาให้เบิด หนูก็เลยแบบว่า ยากคักจ้ะ เข้าไปหาคือเก่าจ้าพี่ละออ หนูบ่ลืมดอกจ้า บ่ลืมอีหลีจ้ะ หนูมาทางเรืออีกแล้ว <laughs> เบิ่งจ้า หนูย่างบักไวเลยฟ้าวแรง มันสิค่ำมืดก่อนจ้ะ เขาเจ้าซ่อมเรือ บรรยากาศจ้า ชมบรรยากาศจ้าเพื่อนๆจ๋า บ่อยากไลฟ์ยาวปานใดดอกจ้า เพื่อนๆเพิ่นเข้ามาเบิ่งให้บ่ได้จ้า เพิ่นทางเมืองไทยเพิ่นนอนแล้ว มันดึกจ้า บรรยากาศดีดีค่ะ สั่นแหน่สะเทือนแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าย่างฟ้าวย่างแรงจ้ะ ผักก็มารอบนี้ดอกขึ้นหลายแล้วจ้ะ ผัก ย่างไปเบิ่งผักให้ เบิ่ง นี่ อุ๊ย งามงามแท้ อั่วรั่วอยู่จ้าเพื่อนจ๋า นี่ ผักบักงามเลยนี่ เบิ่งดูจ้า พู้นน่ะ สามีบ่พากินแหมจ้า เบิ่งแหน่ เพิ่นบ่พากิน นี่ คันเพิ่นพากินนี่มันบ่เป็นหยังเดะนี่ มันแซ่บเดะนี่เพิ่นว่า เขาเจ้าว่าเฮ็ดส้มผักพะนะนี่ เบิ่งดูดอกกำลังออกจั่งซี้ โอ๊ย ก็เลยกินบ่เป็นจ้า แต่ว่าแม่นผักกินจ้า หม้องนี้ผักกินทั้งหมดเลย ผักค่ะ 7 นาทีแล้ว อยู่ในป่าผักเด้อจ้านี่ ป่าผักเขาเอิ้นว่าผักเสี้ยนจ้า หม้องนี้เอิ้นว่าผักเสี้ยน เดี๋ยวไปแล้วจ้า ไปพี้แล้ว ไปหาสามีก่อนจ้า จักมันงามคักซะผักเสี้ยน สะออนแรงเนาะ กินได้เบิดเดะนี่ อั่วรั่วขึ้นอยู่ อู้ย เบิ่งแหน่ อยากมีเห็ดเดะเนาะ เห็ดบ่ทันได้ออกเนาะ มีผัวก็บ่ให้เก็บดอกจ้า เบิ่งจ้า ธรรมชาติจ้า แม่น้ำรายจ้า แม่น้ำราย ก็หันมาทางนี้คือเก่า ทางป่าคือเก่า <laughs> เพิ่นนั่งอยู่ไสบ่ทันได้เห็นอยู่จ้า สามี เดี๋ยวสิไลฟ์ใหม่อีกเด้อจ้าพี่ละออ เดี๋ยวหนูปิดก่อน เพราะว่า สิถ่ายเป็นคลิปลงจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ละออ เดี๋ยวหนูปิดก่อนจ้า